นี้เรามาอธิบายเพิ่มเติมการใช้งาน Pajero หน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมีระบบตัวหนึ่งที่เวลาขับรถมันจะมีเสียงเตือนติ้งติ้งอันนั้นคือเสียงอะไร เดี๋ยวเราพามาดูกันนิดนึงนะครับ ก็คือระบบตัวเตือนกล้องจับความเร็วนั่นเองนะครับ ก็ต้องเข้าไปที่ระบบนำทางตัวนี้ แล้วก็กดรูปนี่ครับไข่ปลา แล้วก็เลื่อนเมนูขึ้นมานิดนึงนะครับ รูปเฟืองตัวนี้ นี่เสียงและการเตือนอันนี้นั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลย นี่เลยนะครับ เสียงและการเตือนจะมีเตือนเตือนกล้องจับความเร็ว และเตือนความปลอดภัยนะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งเปิดปิดหรือตั้งให้มันเตือนเฉพาะตอนที่ความเร็วเกินได้ด้วยเห็นไหมเนี่ยมีบอกเลยกล้องประจำที่เขตตรวจจับความเร็วเฉลี่ย เขตการบังคับความเร็วนะครับ กล้องจับสัญญาณไฟจราจร และกล้องจะจับพื้นที่จำกัดนะครับนี่เตือนให้หมดเลยนะ ถ้าไม่อยากเตือนก็กด เข้าไปแก้ได้ เอาไม่ต้องก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมี เตือนความปลอดภัยเห็นไหมเขตอันตราย เขตเสี่ยง เขตพื้นที่ประสบอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ การจราจรติดขัด หรือเมื่อความเร็วเกินนะครับ นี่สามารถตั้งเปิดหรือปิดได้ด้วยนะครับ นี่คือเสียงเตือนที่มาจากตัว Navigator ของรถ Pajero Sport นั่นเองนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับของรถ Pajero Sport ก็คือการใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน Mitsubishi Remote Control นั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้ใน Play Store หรือ App Store ก็ได้นะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้กดเข้าไปปุ๊บ นี่มีโลโก้ Mitsubishi ขึ้น นะครับ แล้วกด Agree and Register ได้เลยนะครับ นี่เขาก็จะบอกเลยว่าพวงมาลัยต้องตรงนะอ่าแล้วเข้าไปหน้า Setting ซึ่งกดตรงนี้นะครับ Enter ทีหนึ่ง อ่าแล้วก็เลือกคำว่า Remote แล้วก็ลงทะเบียนอุปกรณ์นะครับ เสร็จแล้วเขาเขียนว่า Enter กดค้างเพื่อลงทะเบียนให้กด Enter ค้าง อ่าเห็นไหมครับ จะมีขึ้นกำลังรอนะครับ สถานะอยู่นะ เสร็จแล้วเปิดบลูทูธของโทรศัพท์นะครับ แล้วเข้าหน้าแอปมาแบบนี้ จะขึ้นคำว่า pair นะครับนี่เราก็ทำ กด pair เชื่อมต่อเลยนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เรา กรอกรหัส ที่อยู่หน้าจอเข้าไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งไม่ต้องกดอะไรนะครับ นี่ register complete นะครับ เดี๋ยวมา test การค้นหารถนะครับเวลาเอ้ยหารถไม่เจอรถอยู่ตรงไหน เราสามารถเปิดไฟหน้าได้นะครับ จะมีปุ่มอยู่แบบนี้นะครับ Car Finder นะ กดปุ๊บ เฮ้ย ไฟติดเลยนี่นะครับทำให้เราสามารถเห็นรถเราเปิดไฟสว่างได้นะครับ เราก็คอยมองหานะ แต่รถก็ยังล็อกอยู่นั่นแหละ เพื่อให้ไม่มีใครมาสามารถเข้าไปในรถเราได้นะครับ หรือสมมุติเราลงจากรถมาแล้ว แล้วลืมล็อกประตูนะครับ เราก็เข้ามาดูแอป อ้าว เฮ้ย รถยังไม่ได้ล็อกนะครับ เราสามารถกด นี่ล็อกรถ ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยด้วยนะครับ และความเท่อย่างของแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เราสามารถสั่งเปิดปิดฝาท้ายล่วงหน้าได้ด้วยนะครับ นี่เข้ามาหน้านี้เลยนะครับ เสร็จกด Open ไว้นะครับเนี่ยภายใน ยี่สิบ นาทีนะครับ ถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ฝาท้าย มันจะเปิดให้เอง เรากดตั้งไว้นะครับอ่ะตอนนี้ รถล็อกอยู่ใช่ไหมเราเดินไปเลย เนี่ยครับ โอ้โห เดินมาปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเลย ฝาท้ายเปิดให้เราเลย และเช่นกันกับการปิดฝาท้ายนะครับ เราสามารถกด close ไว้นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค เสร็จแล้วเราก็เดินออกจากรถไปได้เลยนะครับ นะครับแอปพลิเคชันนะครับยังสามารถเช็ค status ต่างๆของรถได้หมดนะครับ ไม่ว่านี่ประตูบานไหนเปิดอยู่ กระจกปิดไม่สนิทนะครับ หรือมีการเปิดไฟกระพริบค้างไว้ ทุกอย่างสามารถเช็คผ่านแอปพลิเคชัน Mitsubishi Remote Control ได้เลยนะครับ แต่ต้องบอกนิดนึงนะครับ การใช้แอปพลิเคชันตัวนี้และสั่งการได้แบบนี้ ตัวทั้งโทรศัพท์นะครับกุญแจและรถต้องอยู่ในระยะบลูทูธ ที่สามารถสั่งการได้นะครับ ถ้าอยู่นอกระยะก็จะไม่สามารถสั่งการแบบที่เราทำเมื่อกี้ได้นะครับ และนี่ก็คือหนึ่งในการใช้งานของรถ Pajero Sport รุ่นล่าสุดของเรานั่นเองนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม ก็ทักแชทคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ